thaipbs สัญจรลงพื้นที่นำกิจกรรมดีๆที่จังหวัดอุดรธานีพบกับคุณออนอุมาเกษตรพืชผลนำรายการสถานีประชาชนลงพื้นที่รับเรื่องร้องทุกข์ รับฟังปัญหาปากท้องของชุมชน รู้เท่าทันปัญหาเรื่องหนี้ทั้งในและนอกระบบกับอัยการณรงค์ศรีรสันอัยการพิเศษฝ่ายแผนช่วยเหลือทางกฎหมายสำนักงานคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ประชาชน พบกิจกรรมบริการสาธารณะจากจังหวัดอุดรธานี ตรวจสุขภาพเบื้องต้นพร้อมช็อปชิมแชร์โชว์ฟรีตลอดงานวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา ณ อาคารศูนย์ภาษาและคอมพิวเตอร์มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีและติดตามชมถ่ายทอดสดกิจกรรมได้ในรายการสถานีประชาชนเวลา สิบสี่นาฬิกาสำหรับผู้ที่มาร่วมงานอย่าลืมสวมหน้ากากและเว้นระยะห่างกันด้วยนะครับกิจกรรมดีๆวิถีชีวิตใหม่อย่างนี้ต้อง thaipbs ที่เดียว
ใบวุฒิบัตรที่แสดงว่าผ่านการอบรมหลักสูตรนวดตอกเส้นของมูลนิธิตอกเส้นสีไพรที่ผู้เข้าอบรมกลุ่มนี้นำมาให้ทีมข่าวตรวจสอบ เนื่องจากหลักสูตรดังกล่าวยังไม่ผ่านการรับรองและการดำเนินการของสถาบันหรือสถานพยาบาล ซึ่งได้รับอนุญาตให้ถ่ายทอดความรู้สำหรับการฝึกอบรมในวิชาชีพการแพทย์แผนไทยแต่อย่างใด
ถ้าสมมติว่าหน่วยงานเราไม่ไม่รับรองเรา คือเราก็พูดตรงๆเนาะคือเราก็เป็นเหมือนหมอเถื่อน ซึ่งใช้อุปกรณ์แบบว่าเฮ้ยมันจะมีอันตรายหรือเปล่าทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำให้เกิดลูกค้าไม่เชื่อมั่นในตัวเราทั้งๆที่คนที่เข้ามารักษาแล้วเนี่ยเขาเห็นผลแล้วเขาบอกต่อ แต่คนเราเนาะคะว่ามันมันก็มีการที่แบบว่าศึกษาข้อมูลว่าดีจริงหรือไม่ดีจริง แต่พอเขาบอกว่าเอ้ยมันยังไม่มีหลักสูตรรับรองนะมันยังไม่มีหน่วยงานไหนรับรองนะเอ้ยไปนวดเหมือนเดิมดีกว่าไปหาหมอปัจจุบันเหมือนเดิมดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะทั้งๆที่ตรงนี้มันก็อยากให้หน่วยงานนะคะแบบว่าเออเห็นใจเรานิดนึงว่าเรามีฝีมือในการรักษาเราสามารถดูแลคนไข้ได้เราสามารถช่วยเหลือคนไข้ได้ โดยการใช้ศาสตร์ตอกเส้น
อยากได้ใบที่ว่า กระทรวงรับรองเราไงใช่ไหมเราจะได้ทำงานแบบสบายใจสบายใจอะไรแบบเนี้ย
พระมหาศรีไพร อาภาธโร ผู้ก่อตั้งโรงเรียนนวดตอกเส้นสีไพร ที่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี และผู้ก่อตั้งมูลนิธิตอกเส้นสีไพร ชี้แจงว่าหลักสูตรนวดตอกเส้น เป็นหลักสูตรที่พระมหาศรีไพรคิดค้น
ส่งไปหกเดือนแล้วเราก็ตามจี้ไปเขาบอกเขาส่งไปแล้ว
รวบรวมองค์ความรู้ที่จะรักษาอาการปวดที่เกิดจากไมเกรน
คือ
คอบ่าไหล่ตึงสะบักไหล่จม
หนังสือที่เกิดตอนหลังว่า
ปวดหลังยกแขนไม่ขึ้นเป็นต้น โดยมีการจัดทำเป็นหนังสือหลักสูตรวิชาชีพการแพทย์แผนไทย ด้านการนวด และหลักสูตรตอกเส้นผ่อนคลายเพื่อสุขภาพ ที่ผ่านมาพระมหาศรีไพรได้ดำเนินการยื่นขอรับรองหลักสูตรวิชาชีพการแพทย์แผนไทย ด้านการนวดไทย แปดร้อย ชั่วโมง หลักสูตรผู้ช่วยการแพทย์แผนไทย สามร้อยสามสิบ ชั่วโมง กับสภาการแพทย์แผนไทย แต่ขณะนี้ยังไม่มีความคืบหน้า
คือเราเปิดหลักสูตรสองหลักสูตรนะฮะสามหลักสูตรหลักสูตรที่หนึ่งก็คือสามร้อยสามสิบแล้วก็หลักสูตรที่สองคือแปดร้อยชั่วโมงของสภาแพทย์แผนไทยเป็นวิชาชีพ เรายื่นหลักสูตรนี้ตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้า มีนาปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะฮะจนปัจจุบันนี้รวมแล้วนี่สิบเก้าเดือน ก็ยังไม่เสร็จ นะแล้วก็วันที่ยี่สิบห้าสิงหาเนี่ยก็เขาก็มาตรวจ ตรวจแล้วก็คิดว่าจะจะเสร็จก็ผ่านมานี่อีกสองเดือนแล้วเนี่ย ก็ยังเซ็นหนังสือไม่ได้เลย คือไม้งามนี่คือจะตอกในแนวกล้ามเนื้อ
ส่วนหลักสูตรนวดตอกเส้นเพื่อสุขภาพหนึ่งร้อยห้าสิบ
คลายเส้นเอ็นที่
ชั่วโมง ได้มีการยื่นเรื่องผ่านกรมสนับสนุนบริการสุขภาพหรือสบส
พังผืดที่กินความรักเลือดมันเลือดออกมาปุ๊บเนี่ยพอ
แต่สภาการแพทย์แผนไทยยื่นคัดค้านเพราะการขอรับรองหลักสูตรต้องผ่านสภาการแพทย์แผนไทยก่อน
พอยัดปุ๊บเนี่ยเลือดทำให้ ระบบการไหลเวียนของเลือดเนี่ย
เนื่องจากผู้ประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทยต้องผ่านการฝึกอบรมด้านเวชกรรมไทยกับสภาการแพทย์แผนไทยก่อน
กรมแพทย์
ซึ่งเรื่องนี้สบสได้มีการส่งเรื่องให้สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาพิจารณา ให้ความเห็นกับการจัดทำหลักสูตรนวดตอกเส้นเพื่อสุขภาพ หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมง ว่าทำได้โดยไม่ต้องผ่านสภาแพทย์แผนไทยได้หรือไม่ ปานิสาเขินแก้วภากูล thaipbs รายงาน
คุณผู้ชมคะเรื่องของการขอใบรับรองนะคะการเรียนการสอนนวดตอกเส้นเนี่ยนะคะในรายละเอียดเรื่องนี้เราก็ได้เชิญผู้ที่เกี่ยวข้องมาร่วมสนทนากันนะคะท่านแรกนะคะก็คือเป็นผู้ก่อตั้งโรงเรียนนวดตอกเส้นสีไพรนะคะท่านพระอาจารย์พระมหาศรีไพรอภาธโรหกราบนมัสการเจ้าค่ะ
เจริญพร
ในขณะเดียวกันนะคะก็เชิญผู้ที่เกี่ยวข้องมาร่วมด้วยช่วยกันซ้ายมือดิฉันเลยค่ะท่านพลเรือเอกชันชัยเจริญสุวรรณนะคะท่านนายกสภาการแพทย์แผนไทยค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะท่านที่สองนะคะก็คือท่านนายแพทย์ขวัญชัยวิสิทธานนท์ค่ะท่านเป็นผู้ช่วยอธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกค่ะสวัสดีสองท่านสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นะคะเดี๋ยวอาจารย์ทัศนัยก็จะได้ช่วยในแง่ของข้อกฎหมายถ้ามีเกี่ยวข้องนะฮะอันดับแรกต้องขออนุญาตเรียนถามพระอาจารย์เลยนะฮะพระอาจารย์ทั้งหมดสิบเก้าเดือนแล้วใช่ไหมคะพระอาจารย์ที่พระอาจารย์
ใช่สิบเก้าเดือน จ้ะ
ยื่นเรื่อง
ครับ
นะคะแต่ว่าในในการยื่นเรื่องตรงนี้นี่ก็คือมีมีใครแนะนำพระอาจารย์ไหมคะว่ามีขั้นตอนอย่างไรหรือพระอาจารย์ทราบได้ยังไงว่าต้องยื่น
ก็
ขั้นตอนยังไงเจ้าค่ะ
ทำตามขั้นตอนทุกอย่างก็เราก็เข้าที่สภาตลอด
อ๋อเข้าที่สภาตลอด
ใช่
ใช่ไหมคะเอถ้าหากว่าในกรณีนี้นะฮะพระอาจารย์บอกทำตามขั้นตอนดิฉันขออนุญาตเรียนถามนะฮะในส่วนของท่านชันชัยท่านนายกนะฮะ ถ้าเป็นลักษณะของการเปิดสอนนะนวดตอกเส้นนะมีการรับรองไม่ว่าจะเป็นตัวสามร้อยสามสิบชั่วโมงหรือแปดร้อยชั่วโมงแต่ตัวแปดร้อยชั่วโมงใช่ไหมฮะที่
อืม ใช่ใช่
ที่ที่อยากจะเรียนปรึกษานะ หลักการวางไว้ว่าขั้นตอนต้องทำยังไงคะท่านคะ
ผมก็เรียนอย่างนี้นะครับว่า
ค่ะ
ในเรื่องของการผลิตบุคลากรเนี่ยเป็นหน้าที่ของสภา ทีนี้สภาเนี่ยก็มีอำนาจหน้าที่ในเรื่องของการ รับรองหลักสูตรรับรองสถาบัน ประเมิน นักศึกษาเพื่อให้ได้ใบประกอบวิชาชีพก็การเรียนการสอน
ค่ะ
แล้วก็สอบ แล้วก็ขึ้นทะเบียนสมาชิกมอบใบประกอบวิชาชีพ นอกจากนั้นก็จะต้องควบคุมมาตรฐานสมาชิก
ค่ะ อือฮึ
นะครับใครทำผิดจรรยาบรรณก็มีการสอบสวนลงโทษถึงขั้นยึดใบอนุญาตนี้ขั้นตอนของ โรงเรียน ตอกเส้นของพระมหาศรีไพรเนี่ย
ค่ะ
มีสองเรื่องนะครับที่ที่ถามมาเนี่ย
ค่ะ
ในเรื่องของหลักสูตรแปดร้อย สามร้อยสามสิบแล้วก็หลักสูตรของนวดตอกเส้น
ใช่ค่ะ
ผมขอพูดถึงเรื่องของแปดร้อยกับสามร้อยก่อน
ค่ะ
สามร้อยสามสิบเพราะว่า
สามร้อยสามสิบชั่วโมงนะ
ท่านพระอาจารย์บอกว่าปีกว่าแล้ว
ในการเรียน
ครับ
นะครับ
ค่ะ
คือขบวนการของการยื่นขอเนี่ยมันก็เป็นขั้นตอนของการ รับรองสถาบันเพราะว่าสถาบันที่จะเปิดสอนได้เนี่ยเขาระบุในสภาพรบวิชาชีพนะครับว่า ต้องเป็นสถาบันที่สภารับรองมันอยู่ตรงเนี้ย
อืม
สภาก็ออกข้อข้อบังคับมาว่าสถาบันไหน ที่จะเปิดสอนก็ต้องมาขอรับรองจากสภา นะครับเพราะโรงเรียน
อ๋อ
นวดตอกเส้นของพระมหาศรีไพรเนี่ยก็อยู่ตรงนี้ไอ้ขั้นตอนการยื่นมันก็ทั่วๆไปนะครับต้องมีใบคำขอมีเอกสารรับรองโรงเรียนแต่ว่าตัวที่ทำให้เกิดความล่าช้าก็คือตัวหลักสูตร นะครับหลักสูตรตัวนี้มันจะมีการแก้ไขอย่างเช่นผู้บริหารโรงเรียน
ค่ะ
เกิดเปลี่ยนหรือว่าครูคุณสมบัติไม่ครบ หรือว่าเรื่องของหลักสูตรมีที่ไม่ตรงพวกเนี้ย ขั้นตอนพวกเนี้ย ก็เป็นขั้นตอนที่มีการแก้ไขเสมอมาทีนี้การทำงานของสภานะครับก็ยอมรับว่า มันเหมือนเละเทปนะ มันก็เหมือนระบบราชการคือมันจะมีคณะกรรมการมีอนุกรรมการแล้วก็มีคณะทำงาน
ค่ะ
งั้นสมมติว่าเรื่องที่ยื่นขอมาจากสถาบัน ก็จะมาเข้า สำนักงานแล้วก็เข้า ก็จะไปที่อนุกรรมการ
อือฮึ
พัฒนาวิชาชีพจากนั้นก็ไปคณะทำงาน ขั้นตอนที่สำคัญก็อยู่ตรงคณะทำงานเนี่ยที่จะตรวจสอบเอกสาร
ค่ะ
ความล่าช้ามันเกิดขึ้นตรงนี้
แล้วเรามีกรอบเวลาเออ
ก็แก้กันไปแก้กันมา ผมเนี่ยก็เจอพระอาจารย์จนกระทั่งท่าน
<laughs>
ท่านเบื่อหน้าผม
ค่ะ ค่ะ
มากเลยนะครับแล้วผมก็เหมือนกับผีคำพูดสัญญา
อืม
ว่าจะเสร็จจะเสร็จแต่ว่าขั้นตอนมันเป็นอย่างที่ว่าเนี่ยพอมันลงไปที่คณะทำงานเนี่ยมันก็นอกเหนือจาก ตัวนายกที่จะเป็นกำกับและก็เป็นหน้าที่ของคณะอนุกรรมการเขาคณะทำงาน
อืม แล้วเรามีกรอบเวลาในการทำงานไหมท่านนายกเพราะว่าขนาด ท่านนายกประยุทธ์ยังมีกรอบเวลาในการทำงานเลยนะเรา
จริงๆแล้ว จริงๆแล้วผมก็ถามนะ
เราก็น่าจะมีกรอบทำงานเพราะเรา
ว่า
สำคัญมากอืมเราหน่วยงานใหญ่นะ
ขบวนการเนี่ยจริงๆแล้วมันมี ผมคิดว่ามันมีพรบข้อมูลข่าวสารนะ
อ่าฮะ
ที่ที่จะต้องระบุเอาไว้ที่สามารถร้องเรียนได้
ค่ะ
ทีนี้ก็
ไม่ต้องร้องเรียนกันก็ได้เพราะเรา
ที่เร็วที่สุดเร็วที่สุดเนี่ยผมถามมาแล้วก็ประมาณสามเดือนแต่ช้าที่สุดก็อย่างอย่างที่เรียนนี่ว่าก็อาจจะเป็นปีเพราะขั้นตอนมันที่ว่าเนี่ย
คุยกันภายใน
การประชุมแต่ละครั้งมันก็เป็นเดือนนะสมมติตัวอย่างคณะทำงานมา กว่าจะเข้า
ประชุมกันเดือนละครั้งเหรอคะ
เดือนละครั้งคณะอนุกรรมการคณะกรรมการ
อืม
คือถ้าสมมุติว่าช่วงเวลาที่มันไม่สมดุลกันเลยนะมันอาจจะใช้เวลาถึงสามเดือนเลย ผมนี่นี่ยกตัวอย่าง
แล้วอนุกรรมการที่เขามาทำนี่เขามีเวลาว่างมามาพิจารณากันไหมเราบังคับหรือสมัครใจมาฮะ
เขาส่ง คือเป็นอนุกรรมการที่สภาตั้งแล้วก็อยู่ในพรบวิชาชีพที่จะต้องตั้งมีสองอนุนะครับเรื่องของคณะอนุกรรมการพัฒนาวิชาชีพแผนไทยและแผนไทยประยุกต์
อ่า อืม ค่ะ ค่ะ
อันนี้บังคับโดยพรบวิชาชีพ
อืม
ขั้นตอนมันจะช้าตรงคณะทำงานเนี่ยก็แก้กันไปแก้กันมานะ ไปแล้วก็ยื่นกันมายึดรับความล่าช้าอยู่ตรงนี้
แล้วท่านมีวิธีแก้ปัญหายังไงฮะในฐานะท่านเป็นนายก
ที่ คือจริงๆแล้วเนี่ย
เราเราจะช่วยตรงไหนได้บ้างคะ
คือจริงๆแล้วถ้าคือถ้ามันเรียกกันมาแก้ไขแล้วมันจบมันควรจะจบ นะแต่ขั้นตอนตรงนี้ผมคิดว่าพระอาจารย์เนี่ยท่านทราบดีว่าทำไมถึงแก้กันไปแก้กันมามันก็เลยเกิดความล่าช้าแต่อยากเรียนให้ทราบว่า
เออ ค่ะเราจะช่วยยังไงคะ
คือคือจริงๆก็ไม่ไม่ได้กลัวพระอาจารย์นะครับแต่เพิ่นขั้นตอนมันมาถึงจังหวะที่มันสิ้นสุดพอดีว่าเรื่องของแปดร้อยกับสามร้อยสามสิบเนี่ย
เข้าใจ ค่ะ
ก็สภาก็อนุมัติเรียบร้อยแล้ว
โอ้ขอบคุณที่เมตตาช่วยกันชาวบ้านจะได้เรียนนะ
นะก็ก็คงพ้นพ้นไปแล้ว ทีนี้ว่ากันถึงเรื่องตอกเส้น
ค่ะ
เรื่องตอกเส้นนี่ก็อีกกรณีหนึ่ง
ค่ะ
อันนี้ก็มหากาพย์ของพระอาจารย์เหมือนกัน <laughs> นะคือพระอาจารย์เนี่ยยื่นเรื่องนี้มาก่อนสมัยผมเป็นนายก
อ่า
แล้วก็ผมคิดว่าเรื่องตอกเส้นเป็นเรื่องใหม่
อือหือ
จริงๆสภาเนี่ย ที่ได้รับรองหรือว่ากำหนดเป็นหลักสูตรโดยทั่วไปเนี่ยก็จะมีแปดร้อยกับสามร้อยสามสิบที่เราเรียกว่าผู้ช่วยแพทย์
ค่ะค่ะ
สภาก็รับรองอยู่แค่นี้ พอมาเรื่องของตอกเส้นปั๊บมันเป็นเรื่องใหม่ พอมันเป็นเรื่องใหม่มาเนี่ยมันก็ต้องมาพิจารณาเพราะว่าเรื่องตอกเส้นจริงๆแล้วว่ามันก็ไม่ใช่ว่ามีของพระอาจารย์
ค่ะ
คณะเดียวที่ทำมันก็จะมี
ก็มีสถาบันอื่น
ของล้านนาหรือของคนอื่นที่เขาที่เขาเปิดสอนนี้สภาเนี่ยมีหน้าที่ในต้องเรื่องของการทำหลักสูตรให้มันเป็นกลาง
ค่ะ ค่ะ
นะถึงแม้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอกเส้นที่พระมหา ของพระอาจารย์ท่านเปิดสอนเนี่ยนะ พระอาจารย์ท่านก็ทราบนะครับว่า พอมันไม่ถูกต้องเนี่ยมันก็จะถูกกวนถูกตรวจสอบอะไรต่างๆ ถึงถึงต้องมีมายื่นเรื่องให้เป็นเรื่องเป็นราวให้มันถูกต้อง
แต่ก็ได้อธิบายว่าไม่ถูกต้องตรงไหนแล้วให้ไปแก้ไขแล้วพระอาจารย์ก็แก้ไขไหมคะ
อันอันนี้อันนี้ คนละกรณีกันพอเรื่องของตอกเส้นปั๊บมันเป็นเรื่องใหม่เนี่ย
อ่า
ตำราที่พระอาจารย์เสนอขึ้นมาเนี่ยสภาก็จะมาพิจารณาว่ามันต้องเป็นตำรากลางเพราะสภารับรองปั๊บเนี่ยก็จะต้องเปิดโอกาสเพราะมันไม่ใช่ของพระอาจารย์ท่านเดียวไม่ใช่ขององค์กรเดียว
อืม ค่ะ เข้าใจ
มันมีหลายคณะมันก็ยังตอบว่าทำไมต้องอันนี้ต้องไปต้องเพราะฉะนั้นสภาเนี่ยต้องมาทำหลักสูตรกลาง
แล้วสภามีระยะเวลากำหนดไหมคะว่าจะ
ซึ่งเวลานี้ก็เรียนว่าก็
อีกนานไหมคะ
ก็รับรองแล้วกำหนดหลักสูตรแล้วเพื่อให้มันถูกต้องนะครับแล้วก็ คนหลักสูตรนี้ก็แก้ไปกันไปแก้กันมาอย่างที่ว่าอย่างนะครับ
เข้าใจ
แต่ว่าในขั้นสุดท้ายเนี่ยก็จะเข้า ในการประชุมสภาวันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ย
ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายน
หลักสูตรเรียบร้อยก็ถึงขั้นครับอบรม เปิดการคิดว่าจะเปิดการอบรมได้ผมก็ได้ยินแว่วๆนะ
ทันธันวาไหมคะทันธันวาไหมท่าน
เปิดนั่งฟังอยู่มีเมื่อกี้มีแว่วๆจากถามว่าขอให้เปิดได้เดือนธันวา
สิบธันวาไหม ทันไหมคะท่าน
ว่า ก็คิดว่าจะเปิดการอบรมครูตอกเส้นในเดือนธันวา นะครับเพราะผ่าน
อ๋อ
คือคือนายกไม่ใช่ว่าคิดว่าต้องจบภายในเดือนธันวาเพราะว่าผ่านมาเวลานี้คือปีฝ่าแล้ว
ผ่านคณะกรรมการ ครับ
เข้าใจคือตรงนี้ต้องเรียนเลยอันนั้นคือความปรารถนาของพระอาจารย์
ทีนี้
ครับ
นะฮะแต่ไม่ใช่สิ่งที่จะต้องเป็นไปได้
อืม ครับ
ต้องเรียนอย่างนี้เลยต้องเป็นไปตามเหตุผลนะฮะถ้าช้าก็ต้องช้าอย่างมีเหตุผลถ้าช้าแบบไม่มีเหตุผลที่สมควรก็สงสารประชาชนแต่ถ้าเกิดช้าแล้วมีเหตุผล
ครับ
เราก็รับกันได้ถูกไหมพระอาจารย์ทั้งนี้ดิฉันขออนุญาตถามนิดหนึ่งสลับกันช่วยกันนะฮะคุณหมอขวัญชัยนะฮะเพราะท่านเองก็ดูแลในส่วนของภาครัฐ
ทีนี้
ครับ
เราเห็นปัญหาตรงนี้ดี
ครับ
นะฮะแล้วดิฉันคิดว่าทางหน่วยงานภาครัฐเนี่ยเป็นหน่วยงานที่คอยช่วยอยู่แล้วล่ะ
ครับ
นะคะมีแนวทางช่วยยังไงบ้างเพราะว่าก็เป็นความหวังของไม่ใช่แค่กลุ่มนี้นะดิฉันว่าทุกกลุ่มที่สนใจเรื่องการตอกเส้นด้วยเชิญเลยค่ะท่าน
ครับ ครับ ตอนนี้ในภารกิจของกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกนะครับเราก็
ค่ะ
ทำงานด้านวิชาการร่วมกับทางสภาการแพทย์แผนไทยนะครับโดยเรามีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนนะครับว่าเราต้องการที่จะอนุรักษ์คุ้มครองรวบรวมเอาภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยของที่เป็นมรดก
อืม ค่ะค่ะ อืม
ทางวัฒนธรรมของคนไทยเราเนี่ยนะครับ
ดีค่ะ ค่ะค่ะ
มาทำให้เกิดมาตรฐานนะครับ ที่จำเป็นต้องมีมาตรฐานเพราะว่าเป็นการกระทำกับอวัยวะหรือร่างกายของมนุษย์นะครับมันมีความเสี่ยงที่จะเกิดพยันอันตรายนะครับอย่างที่เราเคยเห็นข่าวนะครับบางทีไปผ่าตัดเราอยากจะได้รับผลดีจากการรักษาด้วยการผ่าตัดแต่หลังการผ่าตัดแล้วคนไข้อาจจะเกิดภาวะ แทรกซ้อนนะครับมีปัญหาต่างๆตามมานะครับ เฉพาะเรื่องนวดเนี่ย ผมเออผมเคยมีประสบการณ์ที่จะต้องออกไปชี้แจงหรือไปทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนเวลาที่เกิดปัญหาขึ้นนะครับอย่างที่เป็นข่าวนวดฝ่าเท้าแล้ว ให้กับหญิงท้องแล้วก็เกิดโคม่าเข้า
อืม อืม
ไอ ซี ยู นะครับไปนวดที่ต่างๆโดนเหยียบจนขาหัก นะครับเพราะนั้น
ค่ะค่ะเข้าใจ
ไอการนวดต่างๆเนี่ยมันก็เป็นการรักษาที่การแพทย์แผนไทยเรากระทำกับร่างกายของมนุษย์นะครับเพราะนั้นจะต้องมีมาตรฐาน
เช่นเดียวกับตอกเส้นเหมือนกันอ๋อ
จะต้องมี อ่าตอกเส้นเนี่ยนะครับ เราถ้าตอกโดยมีความรู้นะครับทำอย่างกรรมวิธีที่ถูกต้องเนี่ย
ค่ะ
ก็เป็นประโยชน์แต่ถ้าทำแบบรุนแรงจนเกินไปนะครับเกิดกระดูกที่เราตอกไปมันแตกมันหักมันร้าวหรือไปทับเส้นนะครับเกิดความพิการเกิดขึ้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นที่ผ่านมาต้องเรียนว่า
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ส่วนหนึ่งที่ทำให้มีกระบวนการล่าช้าเนี่ย เนื่องเนื่องจากว่าต้องมีการสอบทานกันว่าสิ่งที่ยื่นมารับรองสถาบันรับรองหลักสูตรมาเนี่ย
ค่ะค่ะ
มันมีมาตรฐานทางวิชาการที่ชัดเจนถูกต้อง
ตอนนี้ตรวจสอบละเอียดชัดเจนอ่าเรียกว่าสมบูรณ์แล้วใช่ไหมท่าน
คือคืออย่าง
ปีกว่าๆที่ที่ประสานร่วมกันมา
คือคืออย่างนี้นะครับ ปีกว่าๆเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่า
ค่ะ
สิ่งที่เราได้ข้อมูลมาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันอาจจะต้องมีการแก้ไขมีอาจจะต้องมีการเพิ่มเติมนะครับ
อ่าถูก แล้วแล้วตอนนี้ได้แก้ไขเพิ่มเติมเป็นที่ที่
คือ
พอจะอนุมัติผ่านแล้วเปิดอบรมกันได้ใช่ไหมฮะท่าน
คือในส่วนกรรมการที่สภา สภาพิจารณาเนี่ยนะครับก็มีตัวแทนของเป็นนักวิชาการของกรมการแพทย์แผนไทยเข้าไปร่วมเป็นคณะทำงานเข้าไปร่วมเป็นคณะกรรมการอยู่นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
ผมผมต้องเรียนว่าอย่างเรื่องนวดตอกเส้นเนี่ย ชัดเจนว่าจะต้องเป็นการกระทำที่เป็นระดับของวิชาชีพ
อืม
นะครับคือต้องเป็นพูดง่ายต้องเป็นหมอ
ค่ะ
ต้องเป็นแพทย์ไม่ใช่คนธรรมดาจบม หก หรือ มีประสบการณ์ไปครูพักลักจำไปดูนู่นนี่นั่นมาแล้วก็มาคิดเอาเองว่าอันนี้คือวิธีการที่ถูกต้องเนี้ย
เข้าใจ
ไม่ได้ครับ
อันนี้เห็นด้วยกับคุณหมอขวัญชัยนะดิฉันไม่ใช่คนนวดตอกเส้นนะแต่ก็เป็นคนที่จะรับการตอกเส้นก็กลัวเหมือนกันนะฮะ
ครับ ครับ
ตอกเพื่อหายไม่ใช่ตอกเพื่อหนักขึ้นนะฉะนั้นเราก็อยากให้คนที่มาตอกรู้จริงมีความรู้ท่านมามารักษาคนไม่ได้มาหาเงินอย่างเดียวถ้ามาหาเงินไปทำอาชีพอื่นก็ได้ไม่ต้องตอกเส้นแต่ถ้าจะมาเพื่อหาเงินและรักษาคนมันต้องมากกว่า
ครับ ครับ ครับ
ที่ท่านจะครูพักรักจำหรือแค่อยากจะทำ
ครับ
มันต้องรู้จริงด้วยอันนี้เห็นด้วยกับคุณหมอ
เพราะเพราะนั้นตรงนี้ต้องมีการตรวจสอบ
อ่าเข้าใจเข้าใจ
ต้องมีการเรียกว่าประกันเรื่องของ การคุ้มครองผู้บริโภคให้เกิด
แต่ตอนนี้เราเราเราได้ตรวจสอบพอสมควรแล้วในธันวาคมนี้มีโอกาสเปิดไหมท่าน
คือเฉพาะเฉพาะเรื่องการนวดตอกเส้นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ทางกรมการแพทย์แผนไทยได้ร่วมกับทางสภาเนี่ยเรายกร่างหลักสูตรขึ้นมาก่อนนะครับเป็นหลักสูตรกลางแล้วก็ส่งมอบต่อให้กับทางสภาเพื่อไปทำรายละเอียดนะครับตอนนี้ก็อยู่ระหว่างที่จะ
ค่ะ
รับรองหลักสูตรกลางอันนี้ออกมาเมื่อมีการรับรองหลักสูตรกลางการนวดตอกเส้นออกมาเนี่ยนะครับที่เรียกว่าหลักสูตรหนึ่งร้อยชั่วโมงเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะมอบให้กับทางสำนักต่างๆ
แล้วกรอบเวลามันเป็นยังไงคะท่านเล่าเล่ากรอบเวลาสักนิดหนึ่งได้ไหมฮะที่กว่าจะไปถึงท่านอนุมัติออกมาตรงนี้ค่ะท่าน
ใคร ครับตตอนนี้คือก็อย่างที่ท่านนายกได้กล่าวแล้วนะครับเรื่องหลักสูตรนวดตอกเส้นหนึ่งร้อยชั่วโมงเนี่ยตอนนี้ได้ผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการคณะทำงานแล้ว
ค่ะ
กำลังจะนำเรื่องเข้าสู่ที่ประชุมของคณะกรรมการสภา
เปิดอบรม
ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนนี้
วิชาชีพ นะครับ แล้วก็ถ้าไม่มีข้อ
ถ้าผ่านเย็นนั้นเลยอ่า
สงสัยอะไรก็ผ่านก็จะมีหลักสูตรกลางเกิดขึ้น
อบรม
ค่ะ
นะครับ
อบรม
อันนี้ไม่ได้หมายความว่าเป็นการรับรองหลักสูตรการเรียนการสอนการ
อืม ของพระมหาสีไพรเป็นของกองกลาง
อ่าเป็นของกองกลาง
ส่วนกลางอ่าเข้าใจค่ะ
ก็อันนี้ทางสำนักของพระอาจารย์มหาศรีไพรก็สามารถที่จะมายื่นว่าขอใช้หลักสูตรกลางอันนี้นะ
ค่ะ
เป็นกรอบในการที่จะขอรับรองหลักสูตรของตัวเอง
อ่ะเข้าใจ
นะครับซึ่งถ้าเดินตาม
ค่ะ
กรอบของหัวข้อเนื้อหาวิชาต่างๆมีการกำหนดมาตรฐานต่างๆเป็นไปตามหลักสูตรกลางเนี่ยผมคิดว่าก็ไม่มีปัญหา
ค่ะ คราวนี้มาดูกันนะคะว่านอกเหนือจากความรู้ความสามารถที่จะต้องมีแล้วนะคะพระอาจารย์เรายังห่วงด้วยว่าแล้วสถานที่นวดค่ะอาจารย์ทัศนัยนะคะเราไปนวดกันตามบ้านได้ไหมหรือยังไงทางรายการก็เลยประสานงานไปที่ทันตแพทย์อาคมประดิษฐสุวรรณนะคะท่านรองอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพนะคะพร้อมอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะท่านรองอาคมคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณอนุมาครับ
ค่ะท่านรองคะกรณีนะคะสถาบันที่อยากจะเปิดให้บริการนะคะนวดตอกเส้นตรงนี้ก็จะอยู่ในความดูแลของกรมท่านด้วยมีหลักเกณฑ์อย่างไรบ้างคะท่านคะเชิญค่ะ
ครับก็หลักๆแล้วนะครับกรมสรรพสามิตนั้นดูแลพระราชบัญญัติสำคัญสองตัวด้วยกันนะครับอันที่หนึ่งคือพรบสถานพยาบาลนะครับที่จะเปิดเป็นโรงพยาบาลหรือคลินิกนะครับพวกนี้ก็ทำโดยพวกหมอพยาบาลหมอวิชาชีพต่างๆครับ
ค่ะค่ะ
อันที่สองคือ พรบสถานประกอบการเพื่อสุขภาพนะครับตรงนี้เกิดขึ้นมาเพื่อส่งเสริมนะครับเรื่องของ การให้บริการเพื่อส่งเสริมสุขภาพเช่นนวดเพื่อสุขภาพสปาเพื่อสุขภาพตรงส่วนนี้นะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยกลไกเรื่องของการตอกเส้นนะครับก็เป็นกลไกหนึ่งนะครับที่ทางกรมสรรพสามิตได้รับเรื่องมาแล้วก็นำเข้าสู่การพิจารณาของคณะกรรมการนะครับเรียนว่าในในในมุมของ กรมสรรพสามิตนะครับก็ได้มีการเชิญผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะครับเนี่ยมามาพูดคุยแล้วก็ได้ไปดูพื้นที่นะครับที่ที่เชียงเชียงใหม่ภาคเหนือนะครับว่ามีการให้บริการอะไรกันบ้างในส่วนนี้นะครับก็เพราะว่าตอกเส้นนั้นนะครับเนี่ยมันมีสองส่วนด้วยกันนะครับคือหนึ่งเรื่องของการตอกเส้นเนี่ยเพื่อเพื่อการรักษานะครับอันที่สองคือตอกเส้นเพื่อสุขภาพนะครับหมายความว่าอ่ามันจะเลยเชิญผู้เกี่ยวข้องว่าเอ๊ะการตอกเส้นเพื่อสุขภาพนะครับมันจะเป็นการนวด
ค่ะ ค่ะ
นวดเพื่อการรักษานะครับกับนวดเพื่อสุขภาพนะฮะความแรงในการกดของของการกดก็จะแตกต่างกันไปนะครับ
ค่ะ
คราวนี้ในส่วนของการตอกเส้นเพื่อสุขภาพนั้นเนี่ยก็เชิญทางพระอาจารย์ศรีไพรนะครับแล้วก็บุคคลต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับมาให้ความรู้ว่าเอ๊ะการตอกเส้นเพื่อสุขภาพเนี่ยมันมีความแตกต่างการตอกเส้นนะครับเพื่อการรักษาอย่างไรอุปกรณ์ที่ใช้นี่เป็นอย่างไรนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งทาง ผู้เกี่ยวข้องก็มีการยื่นนะครับเนื้อหาหลักสูตรการตอกเส้นเพื่อสุขภาพหนึ่งร้อยห้าสิบชั่วโมงนะครับมาให้ทางส่วนของคณะกรรมการสถานประกอบการเพื่อสุขภาพนะครับเนี่ยได้มีการพิจารณานะครับเราก็ได้มีการตั้งคณะทำงานขึ้นมาดูเรื่องนี้นะครับแล้วก็มีการตั้งอนุกรรมการขึ้นมานะครับ
ค่ะ อืม
เรื่องก็ได้มีการเข้าสู่การพิจารณานะครับแล้วก็มีการของคณะกรรมการสถานประกอบการจนกระทั่งคณะกรรมการนะครับก็มีการเห็นชอบนะครับเมื่อวันที่หก เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม หกสาม นะครับ
ค่ะ
มีมีการเห็นชอบให้หลักสูตร หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมงตอกเส้นเพื่อสุขภาพเนี่ยเป็นหลักสูตรนะครับของของของประกาศตามคณะกรรมการในส่วนนี้แต่เนื่องจากว่าทางเราได้รับข้อนะครับ ขอให้ทบทวนนะครับจากสภาแพทย์แผนไทยเมื่อที่ หก มีนาคมนะครับเนี่ย
ค่ะ
ทางกรมก็เลยนำเรื่องนี้เข้าสู่การพิจารณาอีกชั้นหนึ่งนะครับก็มีการตั้งคณะทำงานมาพูดคุยกันเรื่องนี้นะครับจากนั้นก็ได้มีการนำเรื่องนี้เข้าคณะอนุกรรมการอีกรอบหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ก็อนุกรรมการก็ได้มีการพูดคุยแล้วก็ได้มีการเชิญผู้เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นบุคคลนะครับที่อยู่ในทางฝั่งของทางทางกลุ่มยานะครับในส่วนของท้องถิ่นนะครับ
ค่ะแล้วผลเป็นยังไงคะคุณหมอคะ
ครับผมก็คือว่าทางอนุกรรมการนะครับก็ก็เห็นชอบว่ามันสามารถเป็นหลักสูตรนวดตอกเส้นเพื่อสุขภาพได้ก็นำเข้าสู่คณะกรรมการกรรมการก็เห็นชอบในส่วนนั้นแต่เนื่องจากกรมเราก็ยังมีความข้อกังวลนะครับเนี่ยสภาแย้งมานะครับเนี่ยเราก็เลยนำเรื่องนี้นะครับหารือที่กฤษฎีกานะครับ
ค่ะ
ทางกฤษฎีกานะครับก็มองว่าเรื่องของการตอกเส้นนั้นนะครับเนื่องจากมันเป็นปัญหาเรื่องของ ข้อเท็จจริงนะครับที่ยังต้องปรากฏระหว่างคณะกรรมการสถานประกอบการเพื่อสุขภาพกับสภาแพทย์แผนไทย
อืม ฉะนั้นก็ต้องรอสำนักกฤษฎีกาก่อนใช่ไหมคะท่าน
ครับก็เลยคิดว่าคนตัดสินเรื่องนี้เป็นเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
เข้าใจค่ะ
ว่าเลยเลยกรมสบสระหว่างการนำข้อมูลข้อเท็จจริงเนี่ยเสนอครับเสนอท่านรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขตอนนี้อยู่ในชั้นนี้อยู่นะครับครับ
ค่ะ ค่ะ คราวนี้ถามอาจารย์ทัศนัยในห้องส่งของเราบ้างนะคะคุณหมออาคมกรณีที่ไปสู่ทางสำนักกฤษฎีกาแล้ว
อือฮึ
อาจารย์มีข้อเสนอแนะอย่างไรบ้างที่จะช่วยคลี่คลายเรื่องนี้
จริงๆผมมองว่าในฐานะกฎหมายนะครับเราก็ทราบว่าสภาวิชาชีพเขามีอำนาจในการรับรองหลักสูตรอันนี้พรบกำหนดไว้ให้และยังมีข้อบังคับที่กำหนดวิธีการไว้อีกแต่นี้ผมอยากจะดูว่าตอนเนี้ยในเมื่อหลักสูตรสามร้อยกับกับแปดร้อยเนี่ยมันผ่านไปละคราวนี้จะเป็นหลักสูตรเรื่องการตอกเส้นซึ่งจะมีหลักสูตรกลางหนึ่งร้อยชั่วโมงซึ่งเขาคงจะพิจารณาผ่านแล้วเร็วๆนี้
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ค่ะ อืม
คราวเนี้ยเมื่อผู้อื่นเขามีหลักสูตรหนึ่งร้อยห้าสิบอย่างอย่างของท่านพระมหาเนี่ยนะครับตรงเนี้ยเมื่อเมื่อเราจะเข้าเกณฑ์ จำเป็นต้องกลับมาสอบใหม่หนึ่งร้อยห้าสิบชั่วหนึ่งร้อยชั่วโมงตามหลักสูตรกลางหรือไม่หรือว่าอาจจะปรับบางตัวแล้วมาเรียนเพิ่มเพื่อให้เข้าหลักเกณฑ์หลักสูตรกลาง
มีเทียบไหมอย่างนั้นเหรอคะเชิญค่ะท่านสั้นๆตรงนี้นิดนึง
มีอ่าพูดง่ายๆ
ครับก็เรื่องนี้นะครับขอพูดในฐานะสภาวิชาชีพ
ค่ะค่ะ
ผมคิดว่า ทางกฎหมายเนี่ยมันมีความชัดเจนคือ เรื่องของผู้ผลิตกับผู้ใช้
ค่ะ
นะครับกฎหมายเนี่ยบอกชัดเจนว่าสภาวิชาชีพเนี่ยโดยเฉพาะสภาแผนไทยในเรื่องของแพทย์แผนไทยทั้งหมดเนี่ย
อืม ค่ะ
สภาวิชาชีพมีหน้าที่ผลิตบุคลากรรับรองมาตรฐาน
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหน่วยไหนจะเอาไปใช้ก็เอาไป
อืม
การที่ผลิตบุคลากรทางวิชาชีพเรื่องการรักษานี่มันถือว่ามันที่สุดอยู่แล้วล่ะ
ค่ะแต่ให้อยู่บนหลักเกณฑ์ที่เราวางไว้
ไม่มีอะไรที่ แล้วมันคือมีมาตรฐานในการรักษาคน
นะฮะ ค่ะ
แต่ถ้าจะเอาไปใช้นอกเหนือจากนั้นจะไปเพื่อทำให้สุขภาพ มันก็สามารถทำได้คุ้มครองผู้บริโภคดีซะอีก มีความรู้ขนาดนี้แต่มาใช้แค่เนี้ย
อืม
นะผมว่าเพราะฉะนั้นในเรื่องของวิธีการเนี่ย
อืม
มัน เป็นเรื่องของวิชาชีพในเรื่องของจะผลิตบุคลากร
ค่ะเอาละ
นะครับผู้ใช้ก็เอาไปใช้
ค่ะในส่วนนี้ต้องเรียนท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยเราพูดคุยกันเนี่ยเราก็หวังว่าในส่วนของพระอาจารย์หรือว่าทุกท่านเนี่ยจะได้รู้ชัดเจนว่าเรื่องมันถึงตอนไหนอย่างไรนะคะโดยได้ยินจากผู้ที่เกี่ยวข้องโดยตรงและในขณะเดียวกันเนี่ยเดี๋ยวทางรายการสถานีประชาชนก็จะติดตามความคืบหน้าทั้ง
นะครับกฎหมาย
ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนแล้วก็ช่วงต้นเดือนธันวาคมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็เข้าใจนะว่าอยากให้ทุกท่านได้มีความรู้ความสามารถออกมาช่วยเหลือคนนะคะไม่ใช่แค่กลุ่มของท่านพระอาจารย์นะทุกๆกลุ่มที่สนใจเรื่องนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการช่วยเหลือรักษาคนต้องอยู่บนพื้นฐานของความปลอดภัยของชีวิตช่วยเขาได้ปลอดภัยเราทำบุญนะคะแต่ถ้าช่วยเขาแล้วเขาวิกฤตเขาหนักมันตรงข้ามกับบุญด้วยนะคะเอาละค่ะวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณพระอาจารย์อย่างยิ่งแล้วก็ขอบคุณทั้งสองท่านนะคะคุณหมออาคมด้วยนะคะแล้วก็วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะท่านผู้ชมคะทีมงานไทย พี บี เอส นะคะอาจารย์ทัศนัยชัยแขวงและก็ดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ